เอ้า ไปมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแค่กินชาบู ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแค่กินชาบูไม่ต้องคิดอะไรมากมายแค่กินชา
ครับ สวัสดีครับ นี้ เราไม่มีอะไรทำเรามาเดินนะ เรามาเดินไป
งานเสร็จหมดแล้วเลยเดินเล่น
บ้านเพื่อนคือที่ผมถ่ายเพราะว่าเราเบื่อไม่มีอะไรทำมันต้องเดินไกลมากๆนะ
พวกมึงกูรู้พวกมึงกินเยอะไอ้สัส กูครั้งที่แล้วตอนกิน
เราเลย
พวกกูก็
เดี๋ยวเสียงรถ
ที่สอง นี่กูเอาเลย
เราก็เลยจะมาหาอะไรทำระหว่างทางอะไรหามุกเล่น แต่ไม่มีร้านชานมไข่มุกให้เราก็เล่นไม่ได้เพราะฉะนั้น จบคลิปครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายแค่กินชาบูไม่ต้องคิดอะไรมาก
เขียนนั่นแหละมุก เก้า ถ้าเราไม่ได้งานทำไงวะ
ไปทำงานบ้านมึงไงวันเสาร์
เพราะฉะนั้นไปทำงานไป
มึงต่อกูไม่ไป
เจอกันทุกคนเจอกัน
ไป
มึงก็ไม่เบรกกูเลย ศูนย์บริการสาธารณสุขบางบ่อ โอ้ เดี๋ยวมาเต้นแอโรบิกกันดีกว่า เต้นแอโรบิกมันเป็น ของโลกได้ยังไงอันนี้เป็นสาระเลย
เพราะถ้าเป็นเต้นไทยมันก็ของ
เดี๋ยวที่กูเตรียมมันไม่ใช่อย่างนี้ดิ <laughs> อะไรเนี่ย
นี่ไงกัน
รู้ป่ะทำไมอันนี้ถึงชื่อข้าวมันไก่
ทำไม
คือถ้าเราไปยืนอยู่ฟุตบาทตรงนู้นอ่ะมันจะคือข้าวมันไก่เลย อันนี้เรายืนอยู่เนี้ยข้าวมันไก่
ธงแดงเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาได้ยินมุกกูมันจะเปลี่ยนเป็นธงขาวเลยเว้ย
ข้าวมันไก่ปัดธง
ปิดร้านทิ้ง เดี๋ยว
ไปเข้าบ้านกันไป
ไป โอ้ นี่คือบ้านของเราเองนะฮะ โอ้ยมันจะเดินไปไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ประเทศอังกฤษนะครับปิดเซ็นเซอร์ธงข้างบนไว้ฮะถือว่าเราอยู่ประเทศอังกฤษนะฮะ ประเทศอังกฤษรถก็เยอะอย่างเงี้ยแหละครับ แต่ดีช่วงนี้มันแบบ
อากาศร้อน
แดดร้อนเขาเลยนั่งรถกัน
ใช่แล้วก็จะมีรถ import จากประเทศไทยส่วนใหญ่
นี่คือร้านอาหารประเทศไทยนะร้านปลา
ของประเทศไทย
โอ้สุดยอดเลย
ร้านชื่อเทศบาลตำบลวังบ่อเพราะว่าเขานั้นเคยอยู่วังบ่อมาก่อน
คือรู้ไหมทำไมถึงชื่อบางบ่อ
ทำไมวะ
คือมันมีหลายบ่อใช่ไหมแล้วปลาจากบางบ่อมันอร่อยบางบ่อก็ไม่อร่อย
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยถึงชื่อบางบ่อ ไอ้เชี่ยเดินเร็วทำไม
I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my
แว้นหาพ่อมึงหน่อย
ท่อแดงกันไอ้เหี้ย
เสียงไม่มาถึงนี่เลยอ่ะ
มันกลัวใครไม่ได้ยินไว้ไอ้เหี้ย
เนี่ยฮะเราอยู่ขั้วโลกใต้ฮะเมื่อกี้เป็นหมีขั้วโลก พันธุ์ใหม่ฮะเดี๋ยวเราจะ เนี่ยอยู่ประเทศไทยจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยไม่ <laughs> อยู่ขั้วโลกใต้จริงๆนะเนี่ย
โคโลกใต้ครับโซมไปด้านนู้นดูซ้ายบน
โอ้โห ขั้วโลกใต้ถ้ามันใกล้
ไม่ใกล้
ใกล้แล้วเนี่ย
แต่ร้านนู้นน่ะไกล
เนี่ยเราเดินกลับไปรอบเดี๋ยวก็ใกล้ลองดูปะ กูรู้แล้วทำไมหมู่
เวฟ
กูรู้แล้วทำไมหมู่บ้านนี้ชื่อซับมั่นคง
ทำไมวะ
เนี่ยมึงเดินเนี่ยมึงซับแน่นอนซับเหงื่อเลย
เออ
แล้วก็ซับเหงื่อก็อย่าลืมมากดซับช่องนี้ด้วยนะครับ เฮ้ย
แคมปัสด้วย
เฮ้ย วัตถุโบราณนะฮะ
วัตถุโบราณนะ
โอ้โห
วูดี้
ทำปัด
วูดี้ซีล็อก
วันนี้วูดดี้เปลี่ยนไปแล้วครับ
Hey nu come on นี่เซ่
คอลินเยอะสัตว์
คือพูดง่ายตอนนี้เรากำลังกลับหอไปทำ thesis นะฮะเราอยู่มหาลัยปี3มันหมดแล้วนะฮะ
อันนี้คือมหาลัย
พวกเรากำลังจะจบแล้วนะฮะ
ใช่
เรามาขึ้นปี 4
3 ปีหน้าเราจะลงคลิปก้าวลดน้ำหนักให้ได้ นะครับสู้
ฮะ
มึงบอกอะที่มึงบอกอะ
ไม่3 ปีน้ำหนักเพิ่มขึ้น
ก็โตขึ้นมึงจะทำงานอะไร
ฮะ
ก็จะทำงานอะไร
เด็กเชียร์แขก
เสิร์ฟเหล้าเหรอ
โคตรเหี้ยเลย
วิตามินดีนี่มันอะไรกัน
ไอ้ควายเขาหมด8:30
เออว่ะ
มะม่วงทำไมมะม่วงถึงสีเขียว
ไม่ได้สีชมพูเหมือนกันวะเขาย้อมสีนะเว้ยตอนแรก
มันถ้าเป็นสีชมพูมันจะไม่
เป็นสีชมพูเว้ยเขาทาสีเป็นสีเขียว
อ๋ อนี่ก็เป็นความรู้ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะ
แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย
ก็ ถ้ามีข้อสอบก็ไปตอบกันได้รับรองได้
ได้เฉยไหมครับ
ลองทำรีวิวรายการรีวิวอาหารดิ
ไม่รีวิวครับ มึงก็ทำดิ
สวัสดีครับวันนี้มารีวิว มาม่าบ้านในเบนนะครับ
อะไร
ใส่เอฟเฟกต์อยู่กูใส่เอฟเฟกต์ไฟ ถ่ายหนังแอคชั่น ขึ้นมาแล้วมาแล้ว ตรุษจีน ตุ๊ด เดี๋ยวข้างล่างมึงเป็นเสือด้วยเมื่อกี้
เอ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไปดูกันนะ
กูว่าได้เชื่อกู
ถึงดิวะ
ได้
ถึงดิวะ
เฮ้ยกูว่าได้ โอ้ เฮ้ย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 
ถึงแล้วถึง
ถึง
ถึงแล้ว
พบกับการแข่งขันนักกีฬาที่ทามือไฟ ครั้งที่หนึ่งนะครับสำหรับ นักกีฬาวรพัฒน์ คนอะไรนะ มีฉากนะนี่เป็นงานเปิดนะครับผมโอ้โหว้าว เหมือน นักกีฬามือไฟวันนี้จะ พอมากนะครับสำหรับการแข่งขันรอบนี้ กับผมภัทรพลพัฒพลสมชื่อ เป็น อะไรนะ เป็นนักพากย์นะครับ นี่คือเส้นชัยนะครับเส้นชัยจะเป็น หม้อ มาแล้วนะมาแล้วนักกีฬาเป็นไงบ้างฮะ
ยังไม่มาครับยังไม่มาครับ
อ๋อครับผม
ตอนนี้คือเจอเทียนแล้วครับเป็นเทียนวันเกิด
เฮ้ยนักกีฬามือไฟของเรานะ
นักกีฬาทำตกไปแล้วนักกีฬาทำตกไปแล้ว
ตกกลางบ้านเลย
พื้นแม่งดำเลย มาดูดิ
โอ้โห
เรามีแฮปรูป
กำลังเนี้ยบูชา ใช่ เขาเป็นพุทธสาวกที่มี จิตใจดีงามนะครับก็วันนี้มาทำบุญ กล้องนี้อัดจากวัดนะครับผมเป็นคนพากย์ Happy birthday to you หนุ่มอินเดียคนนี้นะครับต้องการที่จะ ใช้ชีวิตตามวิถีของเขาเดี๋ยวพูดตามสารคดีอ่ะ <laughs> ไทย PBS อ่ะรู้สึกไงกับการทำวิถีชีวิตนี้ทำมากี่วันแล้วครับ
เออ20 นาทีครับ
โอ้ดูยาวนานนะ
อย่างนี้นี่เอง
อันตรายใส่มาใส่มาหมดเลยเหี้ยมันกำลังร้อนๆไม่มีไฟ
เทคโนโลยีให้เป็นตลอดอันนี้คือแฟนเบนนะครับ
แฟนเบนครับ
สวัสดีครับรู้สึกไงบ้างครับฮาตาริจังรู้สึกไงบ้างฮะสำหรับ
รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ช่วยพี่เบนค่ะเหลือนิดเดียวเหลือเดียวเนี่ย
กูรอจังหวะที่ลมมันเยอะไปแล้วไฟแม่งพุ่งขึ้นไป
เผาบ้าน
จะทำอะไรฮะจะทำอะไรฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อนี่คือเบื้องหลังใช่ไหม มึงเอาไฟอย่างนี้เหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ย
จริง บอกเลยเฮีย
ต้องทำไง
โคตรเลียว
แล้วเราต้องทำไงต่อ
ร้อยไฟแดงไอ้สัส
ไฟแดง
โคตร
อันนี้ยังเป็น แบบ คล้ายๆโทรศัพท์แบบเป็นไฟฟ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วเพื่อน
อ๋อ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนจะมีไฟหมดไฟเป็นธรรมดาฮะถ้าคุณตั้งใจเราก็มีไฟ
เอาไหม
การหมดไฟเป็นเรื่องธรรมดาอ้าวแมวอยู่ไหนวะ
แดกเลยครับ
อยากเป็นมะเร็งไหมครับ อยากเป็นมะเร็งใช่ไหมครับดูเสียงสิครับดูเสียง
แล้วก็ป้อนเจ้าบิว
โอ้
แล้วก็ป้อนเจ้าบิว
ดูนะครับดูนะครับผมเดี๋ยวเป็นมะเร็งให้ดูนะครับ ดูนะครับ เอานะ เอานะ หนึ่ง อร่อยเลยอร่อยมากครับอร่อยโอ้โหอร่อยโอ้โหอร่อยเลยว่ะ
อร่อยไหมฮะอร่อยไหมฮะ
ถ้ามึงป้อนเจ้าบิวจะพีคกว่านี้นะเว้ย
ไม่มึงพูดแล้วกูเลยไม่ทำซ้ำ
อ๋อ เพราะนั้น
โอ้ยโอ้ยตัดเอ้ยเย็ดไม่มองอีกแล้ว โคตรเหี้ยเลยเด็ก
ไปเดี๋ยวกูกินเองมา
อ้าว
มาดิ
เฮ้ยถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายถ่ายกูไว้สัส
อุ้ยมาวะมาวะ
มันราดที่กุ้งด้วยนะ
ลาดที่กุ้งเลยว่ะ
มา
ล้างน้ำไม่สะอาดก่อนนะไปล้างน้ำไม่สะอาด
เป๊ปซี่ใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับต้องแบบเซ
ก็ปกติ
เสือกอะทำมันชิ้นอาหารพ่อ
ปกติ ปกติ
มึงเสือกอะบิว
มันเสือกไง ปกติ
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 เอ้ยมันรสชาติปกติจริงจริงจริง
ปกติเฮ้ยเปลือกไข่วะ
แปลก
ไม่อะ กูว่านะ
ไป กุ้งเป๊ปซี่
พอเขามันบอกว่าให้กูไปบอก
บอเสื้อ
มึงเสือก ไอเด็กนี่มึงเสือกอะเด็ก
เสือกเอ้ย
เสือกเอ้ย
กุ้งหมักเป๊ปซี่
กุ้งหมักเป๊ปซี่โอ้ขี้นะไอ้เหี้ยต้องเข้าโรงพยาบาลนะ
ไอเบเพราะฉะนั้นไอวาเป็นคนทำ
ถ้าจะมาขอไอ้เก็บ
ใช่ครับไอวา
นี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์กุ้งไป
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
รู้สึกไงฮะ
กุ้งทั่วไปเพราะว่ามันมีเปลือกกันให้อยู่
เออ ไม่เมื่อกี้กินหมูก็หมูทั่วไป
มึงซดน้ำนี่ดิ
No man
งั้นอ่ะไอ้ก้าวกินกุ้งแล้วกูกินหมูแล้วไปตามมึง
เจนหนาเจนหนา นี่ครับสี่กล่องมึงดูเอากล่องนี้ไปเลยไหม
เกลือไหมฮะ
ยัง
ยัง
ใจเย็นใจเย็นกล่องนี้เปล่ากล่องนี้หรือเปล่ากล่องนี้หรือเปล่า
เฮ้ย อะไร
โอ้ยเอ็นดอยตัดเลย
ก็ยังดีเด็กเนี่ยเด็กแม่
หนุกไม่จบ
เอาสนุกใช่ไหมครับนี่ไข่น้อย
ไอ้เบนไอ้มึงแม่งเอาน้ำจิ้มใส่แก้ว
เดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาน้อยๆเราต้องปริมาณน้อยๆนะครับ
อย่าไปทำตามกันนะครับ
ของใครไม่รู้ใส่จึ๊บ
เบนมันคือแอลกอฮอล์หรืออะไรวะ
ไม่รู้ครับนี่
ใส่นี้ลงไป
ใส่นี่ไปสักเล็กน้อย
ใครแดกวะ
มึงไงเหี้ย
ไม่ no no
นี่ครับน้ำ
no
น้ำส้ม
สูตรพิเศษนะครับ อุทัยทิพย์ครับอุทัยทิพย์
น้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม
นี่ส้ม
อ๋อ
นี่
เจอคนกิน
มันไม่ดำมันไม่ดำต้องใส่ถ่าน
มึงเคลียร์
เดี๋ยวนะมึงจะใส่ถ่านเหรอ คิดอะไรอยู่วะ
ถ่านหมดแล้ว หมดแล้วช่างมัน
เบน ไอ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจยังว่าง